แก้ศูนย์ล้อ รอบที่สาม ได้แล้ว มุม caster camber ข้างซ้าย อันนี้ข้างขวา อันนี้พวงมาลัยพวงมาลัยเดี๋ยวตั้งเอาทีหลังไม่ยาก อ๋ออย่างนี้วิ่งมันอยู่เมื่อวานใช้ไม่ได้ เออ นี่แน่นแล้ว หมากปิ้น หลังล่างใส่ปิ้นแล้วครับบนก็ใส่แล้วนะฮะเออ อันนี้ล็อกล็อกมาแล้ว ล็อกทั้งหน้าทั้งหลังแล้วตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ทีหลังอย่าเพิ่งล็อกมันนะคลายก่อนคลายมันหลวมก่อนสองข้างเลยหนวดกุ้งอ่ะคลายมันหลวมก่อน ตั้งทีหลังตั้งสุดท้ายเลยนี่ ฝั่งนี้ล็อกแล้วครับล็อกแล้วนะแน่นแล้วตั้งศูนย์ล้อ ข้างนู้นก็ล็อกแล้ว อันนี้แน่นแล้ว อันนี้ก็เฮ้ยปิ้นหายโอ้ใส่แล้ว ใส่อันนี้ก็ใส่อันนี้ก็ใส่แล้วเออหมดเอ๊นึกว่าหาย อันนี้ก็ไม่หายล็อกแล้ว สิบเก้านี่ล็อกแล้วทั้งสองข้างเลยนะ ล็อกแล้วสิบเก้า ไอ้ตัวนี้ถอดไม่ได้ต้องถอดทางนู้นเอา ตั้งศูนย์ล้อ NISSAN Frontier โอ้ยคันนี้ยากธรรมดาไม่น่ายากง่ายๆแต่วันนี้ยาก ศูนย์ล้อ NISSAN Frontier โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตั้งศูนย์ล้อครับโอเคเดี๋ยวลองวิ่งดูก่อน